ไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ ไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่คืออะไร เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ไตรยางค์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 หมู่ เราเรียกว่าอักษร 3 หมู่นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ แต่ในอักษรต่ำนะคะ เราจะแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่ม ก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ มาดูกันที่อักษรกลางนะคะ อักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ วิธีการจำอักษรกลางแบบง่ายๆนะคะ มีบทท่องจำมาฝากด้วยค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ แทนพยัญชนะกอไก่ จิก แทนพยัญชนะจอจาน เด็ก แทนพยัญชนะดอเด็ก และดอชฎา ตาย แทนพยัญชนะตอเต่า และตอปะตัก บน แทนพยัญชนะบอใบไม้ ปาก แทนพยัญชนะปอปลา โอ่ง แทนพยัญชนะออ่าง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง คือวิธีการจำอักษรกลางค่ะ ต่อมานะคะคืออักษรสูง อักษรสูงหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด 11 ตัวค่ะ ประกอบไปด้วย ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ วิธีการจำอักษรสูงนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ฉัน ผี แทนพยัญชนะผอผึ้ง ฝาก แทนพยัญชนะฝอฝา ถุง แทนพยัญชนะถอถุง และถอฐาน ข้าว แทนพยัญชนะขอไข่ และขอขวด สาร แทนพยัญชนะสอเสือ สอฤษี และสอศาลา ให้ แทนพยัญชนะหอหีบ ฉัน แทนพยัญชนะชอชิง ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ต่อมาคืออักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะมีทั้งหมด 24 ตัว และเราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นก็คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด 14 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ วิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างฮอก พ่อ แทนพยัญชนะ พอพาน พอสำเภา ค้า แทนพยัญชนะ คอควาย คอคน คอระฆัง ฟัน แทนพยัญชนะ ฟอฟัน ทอง แทนพยัญชนะ ทอทหาร ทอมณโฑ ทอธง ทอผู้เฒ่า ซื้อ แทนพยัญชนะ ซอโซ่ ช้าง แทนพยัญชนะ ชอช้าง ชอเชอ ฮอก แทนพยัญชนะ ฮอนกฮูก พ่อค้าฟันทองซื้อช้างฮอก ต่อมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยว หมายถึงอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ วิธีการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งู แทนพยัญชนะงองู ใหญ่ แทนพยัญชนะยอหญิง นอน แทนพยัญชนะนอหนู อยู่ แทนพยัญชนะยอยักษ์ ณ แทนพยัญชนะนอเณร ริม แทนพยัญชนะรอเรือ วัด แทนพยัญชนะวอแหวน โม แทนพยัญชนะมอม้า ลี แทนพยัญชนะลอจุฬา โลก แทนพยัญชนะลอลิง งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เป็นยังไงกันบ้างคะ อักษรสามหมู่หรือไตรยางค์ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ แต่อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ